ไง หมายความว่า ควอไทล์เนี่ยเราแบ่งข้อมูลออกมาเป็นสี่ส่วนถูกไหมครับอ่าก็คือส่วนที่ หนึ่ง ส่วนที่สองส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ ถ้าเราจะสังเกตเห็นนะครับเราจะเห็นว่าแผนภาพกล่องเนี่ยมันจะมีช่วงแบ่งทั้งหมดสี่ช่วงพอดีนะครับซึ่ง ตรงนี้ครับมันจะเป็นควอไทล์ครับ ค่าควอไทล์ที่เราหาได้เนี่ยจะมาลงในช่วงตรงนี้แหละนะครับ ส่วนตรงข้างนอกเนี่ยเราเรียกว่าขามันนะครับ ขาตรงนี้คืออะไรนะครับขาตรงนี้ฝั่งซ้ายจะเป็นค่าที่ต่ำที่สุดของข้อมูลนะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นค่าที่มากที่สุดของข้อมูลนะครับ คิว หนึ่ง คือเท่าไหร่นะครับเราก็เอามาเขียนเป็นกราฟนะครับแล้วก็ลากเส้นเป็นรูปกล่องนะครับเลยเป็นที่มาของคำว่าแผนภาพกล่องนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับคือ คิว สอง นะ ค่าของ คิว สอง นะครับจะเท่ากับมัธยฐานเสมอนะครับ คิว สอง คือเท่าไหร่นะครับ มัธยฐานก็จะคือเท่านั้นนะครับสรุปง่ายๆนะมัธยฐานนะครับ เท่ากับควอไทล์ที่สองครับ โอเคไหมอ่ะมัธยฐานเท่ากับควอไทล์ที่สองนะครับอันนี้เป็นกรณีที่ไม่มีค่านอกเกณฑ์นะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายอีกทีนะว่าค่านอกเกณฑ์คืออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนภาพกล่องในรูปแบบแรกนะครับ ต่อไปในรูปแบบที่สองเนี่ยจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือในกรณีที่มีค่านอกเกณฑ์นะครับค่านอกเกณฑ์คืออะไรนะครับค่านอกเกณฑ์คือค่า คือข้อมูลนะครับใช้คำนี้ดีกว่าค่านอกเกณฑ์คือข้อมูลที่เขาไม่ต้องการใช้นะครับมีเหตุผลอะไรที่เขาไม่ต้องการใช้ก็จะเป็นเหตุผลประเภทที่ว่า ต่างกับข้อมูลอื่นมากจนเกินไปนะครับ อ่าอย่าง คุณจะชอบยกตัวอย่างแบบนี้นะครับคือการประกวดนางงามนะการประกวดนางงามเนี่ยเขามีกรรมการอยู่ประมาณสิบคนนะครับทุกการประกวดเนี่ยเขาจะตัดหัวตัดท้ายนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าเขาจะตัดคนที่ให้คะแนนนางงามคนนั้นเยอะที่สุดนะครับแล้วก็จะตัด คนที่ให้คะแนนนางงามคนนั้นน้อยที่สุดออกไปนะครับเพื่อป้องกันการแบบกดคะแนนกันหรือให้คะแนนกันเยอะๆนะครับอันนี้จะเป็นเคสคล้ายๆกับค่านอกเกณฑ์นะครับก็คือเขาจะ ตัดพวกที่ค่าต่างจากเพื่อนเยอะๆไปนะครับไม่ว่าจะน้อยมากๆหรือเยอะมากๆนะครับเช่นสมมุติข้อมูลเรามีดังนี้ครับ สอง สาม สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบแปด ยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบสองแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดข้อมูลแปดตัวตรงนี้เราจะเห็นความต่างอยู่ก็คือ สองตัวแรกนะครับเริ่มต้นที่สองกับสามนะ จากนั้นข้อมูลเขาค่อนข้างที่จะเกาะเกาะกลุ่มกันนะครับก็คือ สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบแปด ยี่สิบนะครับ แล้วก็กระโดดไปอีกทีคือหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับเราจะเห็นว่าเอ๊ะมันมีความไม่สมเหตุสมผลของช่วง ของข้อมูลอยู่นะครับก็คือ สองกับสามเนี่ยไม่ควรใช้นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบสองก็ไม่ควรใช้เนาะเพราะมันต่างกับค่าอื่นมากจนเกินไปเดี๋ยวมา โอเคนะครับโทษทีกลับมาแล้วนะ สรุปง่ายๆนะครับค่านอกเกณฑ์ในตัวอย่างข้อมูลของครูข้อนี้ก็คือสอง สามแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบสองตัวนี้เราไม่ใช้นะครับ พอเราเอามาเขียนเป็นแผนภาพกล่องเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับเราจะเห็นว่าข้อมูลที่มันกระโดดจากเพื่อนเนี่ย มันจะอยู่รอบนอกเลยนะครับนี่ ในกรณีนี้นะก็คือตัวนี้คือสองคือสามสมมุตินะอันนี้คือหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับก็คือมันจะอยู่ข้างนอกของแผนภาพกล่องนะครับส่วนค่าที่เหลือเนี่ยจะเหมือนเดิมทุกประการนะครับอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น ค่าน้อยสุดนะครับในที่นี้จะไม่ใช่ค่ามินิมัมละนะครับแต่การจะหาขาฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะใช้สูตรตัวนี้ฮะ คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ใครที่ติวสอบมิดเทอมเนี่ยจะคุ้นๆกับสูตรตรงนี้นะครับสูตรตรงนี้คือพิสัยควอไทล์ครับ ไอ คิว อาร์ เนี่ย ไอ คิว อาร์ มาจากไหนนะครับ ไอ คิว อาร์ มาจาก คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง นั่นแหละนะครับการจะหาค่านอกเกณฑ์น้อยเนี่ยเราก็เอา คิว หนึ่ง ตั้งแล้วลบด้วย หนึ่งจุดห้า คูณกับพิสัยของควอไทล์นะครับข้อมูลที่น้อยกว่านั้นก็คือตัดออกนะ ส่วนอีกฝั่งนึงก็เหมือนกันนะครับเราจะเอา คิว สาม ตั้งนะครับลบอ่ะโทษทีเราจะเอา คิว สาม ตั้งบวกกับ หนึ่งจุดห้า คูณ ไอ คิว อาร์ นะครับค่าที่มากกว่านั้นเราก็จะไม่เอานะครับมันก็จะกลายเป็นค่านอกเกณฑ์ไปนะครับ ส่วนที่เหลือยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือ คิว หนึ่ง คิว สอง และ คิว สาม โดยที่ คิว สอง กับมาตรฐานก็จะเท่ากันนะครับอ่าอันนี้คือวิธีจำนะ วิธีจำแผนภาพกล่องนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นในเนื้อหาของโค้งปกตินะครับโค้งปกติหรือ normal curve เนี่ยมันคือโค้งที่เป็นโค้งแจกแจงความถี่นะครับ รูปแรกเนี่ยเราเรียกว่าโค้งปกตินะครับอ่า ตำราหลายๆเล่มเขาจะใช้คำว่า normal curve นะครับ normal ที่แปลว่าปกติ curve ที่แปลว่าส่วนโค้งนะครับ ข้อสังเกตของ normal curve ก็คือจะมีค่ากลางเท่ากันหมดครับก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานและฐานนิยมจะเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะเช่นสมมุติว่าโจทย์ข้อนี้มัธยฐานเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ฐานนิยมก็เท่ากับสิบเจ็ด ค่าเฉลี่ยก็เท่ากับสิบเจ็ดพอเราวาดกราฟออกมาแล้วเนี่ยกราฟจะเป็นโค้งปกตินะครับซึ่งมันจะมีผลกับแผนภาพกล่องด้วยนะครับแผนภาพกล่องตรงนี้เราจะเห็นว่ามัน balance กันพอดีนะฮะถ้าเทียบกับแผนภาพกล่องอื่นๆเราจะเห็นว่าส่วนที่เป็นกล่องเนี่ย คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม เนี่ย จะมีขนาดเท่ากันนะครับสองกล่องเนี่ยเขาจะเท่ากันนะ ส่วนขานะครับขาของกล่องเนี่ยที่เป็นค่า minimum และ maximum เนี่ยก็จะมีความยาวเท่ากันด้วยนะครับเขาจะเป็นโค้งที่สมมาตรนะครับเมื่อเราพับตรงกลางเนี่ยมันจะประกบกันพอดีนะครับอันนี้เรียกว่าโค้งปกติ ต่อมาโค้งที่สองเนี่ยเราเรียกมันว่าโค้งเบ้ขวานะครับเบ้ขวาเกิดจากอะไร เกิดจากเราเอามือขวาของเราเนี่ยตบไปครับเอามือขวาตบตบกราฟไปนะครับพอเราเอามือขวาตบกราฟไปเนี่ยกราฟมันก็จะเอียงมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมฮะอันนี้เราเรียกว่าเบ้ขวานะครับ อืม ทีเนี้ย มันจะไม่เท่ากันละค่ามัธยฐานค่าเฉลี่ยค่าฐานนิยมจะไม่เท่ากันนะครับโดยที่ค่ามัธยฐานจะอยู่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดเสมอนะครับ ค่าที่โด่งที่สุดนะครับอ่าตัวที่โด่งที่สุดตรงนี้ คือฐานนิยมครับ อ่าโด่งที่สุดตรงนี้คือฐานนิยมนะ ส่วน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะอยู่อีกฝั่งครับ อ่า นี่โหมดนะครับเม็ด แล้วก็มิวนะครับ เรียงแบบนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นแกน x อ่าข้างล่างเป็นแกน x นะครับยิ่งไปฝั่งขวามากๆค่ายิ่งมากใช่ไหมครับตัวเนี้ย มิวจะมากสุดนะครับอ่าให้เรา mention ไว้เลยว่ามิวมากนะครับ โหมดหรือฐานนิยมเนี่ยน้อย นะ กราฟที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นกราฟเบ้ขวานะครับ ซึ่งมันจะส่งผลกับแผนภาพกล่องของเราด้วยนะแผนภาพกล่องเนี่ยกราฟมันจะไปกระจุกกันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งซ้ายนะครับกราฟก็จะไปกระจุกบีบๆอัดๆกันอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเขาจะยาวนะครับเขาจะยาวจะเป็นกราฟที่มีการกระจายมากนะ สำหรับแผนภาพกล่องนะครับ อีก กราฟหนึ่งนะครับอีกส่วนโค้งหนึ่งนะครับอ่ามันเกิดจากเราเอามือซ้ายครับ มือซ้ายนะ มือซ้ายตบตบตบไปฝั่งนี้นะครับ โค้งมันก็จะไปกองอีกฝั่งหนึ่งนะอันนี้เราเรียกว่ากราฟเบ้ซ้ายนะครับ เบ้ซ้าย สังเกตค่าทั้งสามค่านะครับเราจะพบว่า มาตรฐานอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับแต่ส่วนที่มันโด่งที่สุดนะครับคือฐานนิยมเขาจะอยู่ฝั่งขวาแล้วทีนี้นะครับก็จะสลับกันเนาะและค่าเฉลี่ยคณิตก็จะอยู่อีกฝั่งนะครับอันนี้ฐานนิยมจะเยอะนะครับอ่าโหมด มากนะครับ มิวน้อยนะครับ มันจะส่งผลให้กราฟเป็นแบบนี้นะคำว่าฐานนิยมเยอะกว่าหมายความว่าไงอาจจะหมายความว่าฐานนิยมเราคือสิบห้า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราคือสิบสอง มัธยฐานเราคือสิบสี่อย่างเงี้ยนะครับ กราฟแผนภาพกล่องที่ได้นะครับถ้าอิงจากกราฟตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะไปบีบๆกันอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วฝั่งซ้ายมันก็จะยาวๆเนาะ อันนี้คือลักษณะของแผนภาพกล่องนะครับ พอเป็นข้อสอบโอเน็ตเนี่ยบางทีเขาจะให้แผนภาพกล่องมาครับแล้วถามว่า จากแผนภาพกล่องที่กำหนดให้ เป็นกราฟ ชนิดใดเป็นแผนภาพการกระจายชนิดใดนะครับแล้วก็ให้ส่วนโค้งมาหนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาทำนะครับให้เราวาดเลยครับ อ่ะอย่างแผนภาพกล่องแรกเนี่ยมันวาดได้นะอันดับแรกนะครับให้เรา ลากแกน x นะครับให้เท่ากับขาของแผนภาพกล่องนะครับนี่ สังเกตนะครับนี่ลากแกน x ให้เท่ากันกับขาของแผนภาพกล่องนะครับ จากนั้นครับ ลากเส้นจาก คิว สอง ลงมาตัดกับแกน x นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับปึ๊บ นะครับ จากนั้นให้ตรง คิว สอง เนี่ยมันโด่งๆเข้าไว้นะครับ แล้วเราก็ ลากเส้นครับ ฟืบ ฟืบแบบนี้นะครับเป็นโค้งปกติแล้วนะครับแบบนี้นะ ส่วนกราฟที่สองนะครับกราฟที่สองเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับ ลากเส้นออกมาฟืบแบบนี้นะครับ อ่าลากเส้นตั้งฉากตัดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลากส่วนที่เป็นส่วนโค้งนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นกราฟเบ้ขวานะครับ และรูปสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับลากเส้นแกน x ให้เท่ากับขาของแผนภาพกล่องนะครับ ลากเส้นตัดลงมานะครับอ่า แล้วก็ลากซะนะครับ ขอเป็นน้ำเงินแล้วกันเนาะ แบบนี้นะครับ วิธีการวาดโค้งปกติที่ถูกต้องนะ อ่า เส้นที่เราลากเนี่ยจะต้องไม่ตัดกับแกน x นะครับมันจะลู่เข้าครับอ่ามันจะลู่เข้ากับแกน x หรือเส้นสีแดงแนวนอนของเราเนี่ยแต่มันจะไม่มีอันไหนไปตัดกันจุ๊บกันพอดีแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่ใช่นะแบบนี้ไม่ถูกนะครับ ต้องมีส่วนที่มันห่างกันนิดหน่อยนะครับเป็นการลู่เข้าแต่ไม่เท่ากับ x นะครับ โอเคครับอันนี้คือในเรื่องของโค้งปกติครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาคำนวณหาแผนภาพกล่องกันนะครับวันนี้เรามารู้จักกับแผนภาพกล่องก่อนนะครับ ไม่ใช่สัปดาห์หน้าสิเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปนี่แหละนะครับจะเป็นหน้าที่แปดแหละก็คือเขาจะมีข้อมูลมาให้นะครับให้เราหาค่าต่างๆนะครับแล้วก็วาดออกมาเป็นแผนภาพกล่อง ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันชั่วโมงหน้าเนาะอ่าวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับขอหยุดการอัดวิดีโอไว้เท่านี้ครับ